สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้นะครับผมก็ จะมาเช็คระบบ หลอดไฟ LED นี่ครับเห็นไหมไฟหลอดไฟ LED แบบโซลาร์เซลล์ที่ผมติดไปเมื่อหลายเดือนก่อนนะครับ ประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้นะหลอดไฟทั้ง 3 ดวงนะครับนี่นะ มันไม่ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะครับสำหรับหลอดไฟ LED นะตรงนี้นะครับ ถ้าเราปิดแสงตรงนี้นะครับ หลอดไฟมันจะติดอัตโนมัติ เนี่ยอันนี้ไม่ติดแล้วครับผม เนี่ยตัวนี้ด้วยนะครับ ปิด ไม่ติดนะครับ เนี่ยนะครับไม่ติดนะครับ ซึ่งโคมตรงนี้ผมก็ ซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ประมาณ 5-6 เดือน ซึ่งก่อนที่ผมจะทำการมาติดตั้งตรงนี้นะ ที่ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วนะ เปลี่ยนแบตเตอรี่ที่มีความจุ สูงขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้คือมันไม่ติดทั้ง 3 ดวงเลย ทั้ง 3 หลอดเลยนะครับ ทั้ง 3 โคม เดี๋ยวผมจะถอดออกมาเช็คเลยนะครับว่า มันเป็นเพราะอะไรหรือ อาจจะเป็นที่แบตเตอรี่เสีย ก่อนเดี๋ยวถอดเลยนะครับ ถอดออกมาเช็คทั้ง 3 เลยนะ โอเคครับ นี่ ก็ตอนนี้ถอดออกมาทั้ง 3 โคมแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวมาดู สภาพเบื้องต้นกันก่อนครับ ครับผมนี่ทั้ง 3 หลอดก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะสำหรับหลอดนะ แต่ว่า ตรงนี้มันกรอบไปนิดนึงครับ เรามาดูด้านบนนะ ด้านบนนี่คือ ทั้งสามโคมเลยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่มันขุ่นไปหมดเลยนะครับ มันไม่ใสนะ ตอนแรกซื้อมาครั้งแรกเนี่ยมันใสมากเลยนะ นี่ประมาณนี้เลยครับ ดูดิเป็นตุ่มเป็นตุ่ม มันเหมือนเจอความร้อนสูงมากๆนะครับ แดดร้อนจัด นะครับ ตรงนี้มันก็เลยเหมือนจะละลายร้อนมากๆนะครับ ยิ่งโคมนี้นะครับ สังเกตโคมนี้คือนี่เห็นไอ้ตัวแผ่นแผงโซลาร์เซลล์ด้านในนะโผล่ขึ้นมาเลยครับ เนี่ยแล้วก็เป็นตุ่มๆเหมือนกันเลยนะครับ น่าจะเจอความร้อนสูงถ้าลักษณะอย่างนี้นะครับ คือ ผมมองว่าก็คงจะไม่สามารถซ่อมได้นะ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเจอความร้อนสูงแล้วก็พลาสติกมันเสียรูป มันเสื่อมสภาพไปเลยทำให้ ไอตัวตรงนี้นะครับมันไม่สามารถรับแสงแสงมันส่องเข้าไปไม่ถึงแผงโซลาร์เซลล์ด้านใน มันทำให้ไม่ชาร์จไฟนั่นเองนะครับนี่นะนี่ ก็คือเหมือนมีอะไรมาบัง นะครับในการรับแสงของแผ่นโซลาร์เซลล์มันก็เลยไม่ชาร์จไฟนะครับ ส่วนหลอดไม่น่าจะเสียนะหลอดคงไม่เสียแต่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ การรับแสงของแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองครับผมนี่ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันนะครับที่ผม ซื้อมาติดตั้งนะครับเพราะว่ามันเป็นโคมราคาถูกนะครับคุณภาพก็ประมาณนี้ครับผมใช้ได้ประมาณ5เดือนตอนนี้เสียไปทั้ง3อันละครับผมก็สำหรับวันนี้มาอัปเดตนะครับสภาพของโคมโซลาร์เซลล์ นะครับโคมไฟ LED โซลาร์เซลล์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นสภาพแบบนี้ตอนนี้คือเสียไปทั้ง3หลอดทั้ง3โคมเลยนะครับนี่ปัญหาก็คือว่า ไอตัวแผงนะครับตัวรับแสงด้านบนเห็นไหมมันเจอความร้อนสูง นี่มันก็เลยละลายพลาสติกมันไม่สามารถนะครับแสงไม่สามารถส่องผ่านไปถึงแผ่นโซลาร์เซลล์ได้นะครับทำให้มันชาร์จไฟไม่ได้นั่นเองแล้วก็ตอนนี้คือใช้งานไม่ได้แล้วมันเกิดจากคุณภาพของวัสดุที่นำมาทำนะครับก็ผมไม่แน่ใจว่า ราคาที่ซื้อมานี่เท่าไหร่นะครับต้องย้อนไปดูคลิปก่อนโน้นนะครับใช้งานจริงๆน่าจะประมาณ4เดือนนะครับก็มันเป็นปัญหาเริ่มมีปัญหามานี่ประมาณเดือนกว่าๆละ แต่ผมก็ไม่ได้มาเช็คนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเช็คนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับในการที่จะสั่งซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับสภาพนะครับเนื่องจากโคมมันราคาถูกสั่งมาจากต่างประเทศนะครับในเพจออนไลน์นี่แหละ นะครับราคามันถูกคุณภาพก็ตามนั้นนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเท่านั้นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะซื้อนะครับก็ต้องเลือกให้ดีนะครับถ้าเลือก วัสดุหรือว่าเลือกโคมที่มันมีคุณภาพแต่ราคาอาจจะแพงหน่อยนึงจะใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคนะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ